มาสวัสดีค่ะ อันนี้เราอยู่วัดแม่จันทร์เขตประเวศค่ะ เรามาทอดกฐินที่วัดแม่จันทร์ค่ะ เวลาที่จะทอดกฐินนั้นคือ 11:30 ค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ นี่ค่ะเรามากฐินวัดแม่จันทร์ค่ะ มีพี่อ้อย แล้วก็แม่เพน พี่เอ็กซ์ค่ะ พี่พรอยู่ตรงนู้นค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ พี่อ้อยถือนี่ถือนี่จะได้ถ่าย นี่ค่ะเราได้เอาผ้าสีขาวมา สาธุ นี่ค่ะที่เรามาก็มีพี่เอ็กซ์พี่พรค่ะ อนุโมทนาค่ะ วัดแม่จันทร์เขตประเวศนี่เองค่ะ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะ นี่ค่ะเรามางานกฐินค่ะ งานกฐินที่วัดแม่จันทร์ค่ะ สาวสาวสาวๆที่ได้มาร่วมงานกฐินที่วัดแม่จันทร์ นี่ค่ะ พี่ตุ๊กตา พี่พร พี่อ้อย แล้วก็พี่เพนค่ะ นี่ค่ะพี่เพนแล้วก็สาวเอ็กซ์สาวเอ็กซ์อีกคนไปไหน นี่ แล้วก็พี่เอ็กซ์ค่ะ เราได้มากันกฐิน เอาบุญมาฝากพี่น้องทุกคนนะคะ
ค่ะบุญมาฝากนะคะ
จ้า
บุญร่วมกันนะคะ วันนี้ได้มาในตัวในความเมตตาของหลวงพ่อเจ้าคุณพระราชยานวี
จ้ะ
ปิยโสพลค่ะ ท่านเมตตาให้นำผ้าพระกฐินให้พี่น้องจิตอาสานะคะโดยพี่อ้อยค่ะ เป็นตัวแทนที่ถวายพระกฐินในครั้งนี้รวมทั้ง แม่สิริเพนพี่น้องทุกท่านเลยค่ะ วันนี้
พี่เดินมาอยู่ตรงนี้เลย
นะคะ
พี่เดินมาอยู่ตรงนี้
นะคะพี่ๆนะคะ วันนี้ได้มาเป็นตัวแทน
อ่า
พ่อเจ้าคุณนะคะมาทอดกฐินที่วัดแม่จันทร์ในครั้งนี้นะคะสาธุค่ะ
สาธุค่ะ
กุศลกรรมบท40นะคะ
สาธุ
ตัวเองทำแล้วชักชวนผู้อื่นให้ทำ
จ้ะ
แล้วก็ แสดงมุทิตาจิตกับผู้อื่น แล้วก็สรรเสริญผู้อื่นในการทำบุญทานครั้งนี้เขาเรียกว่ากุศลกรรมบท40ค่ะ
สาธุค่ะ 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 นี่ค่ะนี่ค่ะ วัดแม่จันนี่ค่ะ ร่มรื่นนะคะ นี่ร่มรื่นและมีต้นไม้เห็นไหมคะ ต้นเรียกต้นอะไรเนี่ย โอ้ต้นใหญ่มากเลยค่ะ เนี่ยหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อต้องชอบแน่ๆเลย ต้นไม้ใหญ่ อ๋อ นี่คือต้นไทรค่ะ ต้นไทรร่มรื่นมากเลยค่ะนี่ค่ะ ต้นไทรค่ะนี่ ดูรากสิคะ ดูแลต้นไทรสิคะเนี่ย โอ้โห สุดยอด สุดยอด
ขายทุกที่
นี่ร่มรื่นเหลือเกิน นี่ค่ะต้นไทรไปค่ะ
เดี๋ยวหนูก็มาเดินจงกรม
แล้วก็มีช้างด้วยนี่ค่ะ ช้าง ช้างรูปปั้นช้างค่ะ นี่ รูปปั้นช้าง กี่เชือกเนี่ย อ๋อ ช้างตัวใหญ่เลยอะ ต้องมีที่มาช้างคืออะไร นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้เลยค่ะ ได้เลยค่ะลงไม่เป็นไร นี่ โอ้ช้างตัวใหญ่
ช้าง
พี่อ้อยช้างนี่คืออะไรคะ ช้างนี่ต้องมีทีม
ช้างประจำรัชกาลที่5
อ๋อ
คือปลดระวังแล้วเพราะไม่มีศึกสงครามใดๆใช่ไหม
อ่าฮะ
ก็เลยให้อยู่อย่างนี้แหละ
อ๋อ
แก่มาก
นี่ค่ะกี่เชือกเนี่ย โอ้โห
หนังเหนียวเนาะ
ใช่ค่ะ เขามีรูปปั้นช้างเขาก็ต้องมีที่มา เพราะรัชกาลที่ 5เป็นผู้ร่วมก่อตั้งวัดแห่งนี้ค่ะ
ใช่น่าจะ
นี่ค่ะ
ไม่มีศึกแล้ว
สวัสดีค่ะ ขณะนี้ค่ะเราได้มา วัดแม่ชี เอ้ย วัดแม่จันทร์ ที่ ตรงนี้ที่วัดแม่จันทร์นี่เขาจะเป็นป่าเลยค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลย ธรรมชาติ อยู่ในกรุงเทพนี่เองค่ะเขาเรียกว่าอยู่ในกรุงเทพ เรากำลังจะขึ้นบนศาลาเพื่อที่จะ ทอดกฐิน เวลาทอดกฐินที่นี่ก็ประมาณ 11:30ค่ะ นี่ค่ะ นี่บนศาลา ของวัดแม่จันทร์ นี่ค่ะ วัดแม่จันทร์มากับพี่เอ็กซ์ค่ะ แล้วก็เพื่อน กัลยาณมิตรค่ะ สวัสดีค่ะ น้องมุก
สวัสดีค่ะ วันนี้ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะ ที่ชวนมุกกับโนเวมเบอร์มาทอดกฐินที่วัดคุณแม่จันทร์นะคะวันนี้ก็อิ่มบุญแล้วก็อิ่มท้องมากๆเลยเพิ่ง
ค่ะ ค่ะ
เป็นครั้งแรกที่ได้มาวัดป่าภายในเมืองนะคะ รู้สึกแบบว่าโอ้โหว้าวมากเลยกับบรรยากาศทุกๆอย่างนะคะก็ขอบคุณพี่ๆมากๆ
ใช่ค่ะ สาธุค่ะ น้องมุกคือนางสาวไทยปี
2552
52 ค่ะ สวยธรรมชาติมากเลยค่ะ น้องมุกขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะสาธุค่ะ